สวัสดีครับก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว IVL นะครับก็คาดผลการดำเนินงานไตรมาสสี่จะอ่อนตัวลงนะครับถ้าหากเราไปดูในส่วนต่างผลิตภัณฑ์ในไตรมาสสี่ ของสายธุรกิจ feedstock นะฮะก็ถือว่ายังไม่สดใสเท่าไหร่นะโดย spread ของ พี ที เอ ทั้งในตลาดเอเชียแล้วก็ยุโรปยังลดลงนะครับในขณะที่ spread ของ เอ็ม อี จี ก็อ่อนตัวลงเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย spread ของเพชรกับ พี เอส เอฟ นะครับในแถบเอเชียเนี่ยกลับขยับตัวดีขึ้นนะฮะจากการอ่อนตัวลงของราคาวัตถุดิบนะครับในขณะที่ราคาขายยังไม่ได้ถูกสะท้อนเข้าไปมากนักนะครับแม้ว่า spread ของเพชรนะครับแล้วก็ พี เอส ที นะเอ่อ พี เอส เอฟ นะครับปรับตัวสูงขึ้นนะฮะหนุนการทำกำไรแต่ทว่าผลประกอบการเนี่ยถูกกดดันจากก็คือหนึ่งนะครับจะมีบันทึกขาดทุนสต็อกราว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับหลังระดับสินค้าเนี่ยอ่อนตัวลงตาม ราคาน้ำมันนะครับสองก็คือปริมาณผลิตในไตรมาสสี่เนี่ยปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ ผลิตตัว พี ที เอ นะครับในประเทศแล้วก็ในยุโรปก็มีการหยุดซ่อมบำรุงนะครับราวสามอาทิตย์นะครับเราก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสสี่เนี่ยจะอ่อนตัวลงโดยคาดว่าน่าจะขาดทุนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะครับแต่หากไม่รวมรายการพิเศษแล้วก็ขาดทุนสต็อกสินค้านะครับ ธุรกิจหลักเนี่ยก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ผลการดำเนินงานในไตรมาสสี่เนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะจะทำให้กำไรสุทธิหากเป็นไปตามที่คาดเนี่ยก็จะทำให้กำไรสุทธิของปี ห้าเจ็ด เนี่ยต่ำกว่าที่เคยคาดการไว้ที่ สามพันแปด ล้านบาทนะแต่ก็ยังโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year มาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยกับห้า ล้านบาทนะครับสำหรับในปี ห้าแปด นะครับก็ตั้งเป้าการผลิตไว้ที่ เจ็ด ล้านตันนะฮะสูงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับหนึ่งก็มาจากการขยายกำลังการผลิตจากโรงงานเดิมนะฮะสองก็คือกำลังการผลิตที่ได้มาจากกิจการที่ได้เข้ามาซื้อเข้ามานะครับในปีก่อนหน้านะครับสำหรับแนวโน้มการทำกำไรนะครับแม้ว่าการขยายส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในธุรกิจเพชรนะครับโดยเฉพาะแถบยุโรปนะครับซึ่งเป็นผู้ภูมิภาคที่มีการนำเข้าสุทธิ เพชรนะครับแล้วก็ spread จี ที เอ ในแถบเอเชียที่ถูกกดดันอย่างหนักเนี่ยจะได้ส่วนช่วยจากผู้ผลิตในจีนลดกำลังการผลิตลงนะครับก็จะช่วยพยุงการทำกำไรไว้นะครับ ทางฝ่ายเนี่ยยังกังวลต่อการอ่อนตัวลงของราคาน้ำมันดิบนะซึ่งอาจกดดันราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีขั้นปลายนะครับ ให้ลดลงนะครับทางฝ่ายจึงประมาณการผลการดำเนินงานในปี ห้าแปดเนี่ยบนสมมติฐานการทำกำไร Core EBITDA ต่ำลง หก เหรียญนะครับแล้วก็คาดนะฮะ EBITDA จะเพิ่มขึ้น เจ็ด เหรียญมาอยู่ที่ แปดร้อยสี่ เอ่อ แปดสิบสี่ เหรียญต่อ ตันนะครับโดยเรามองกำไรในปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ เรายังคงแนะนำซื้อในตัวของ IVL นะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่ ยี่สิบเก้า บาท ตัวที่สองนะครับเป็นตัว LPN นะครับก็คาดนะครับไตรมาสสี่เนี่ยกำไรจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแม้ยอดโอนเนี่ยน่าจะทำได้มากกว่านี้นะครับเพราะ backlog ต้นงวดที่ยกมานะครับแต่กำลังซื้อในตลาดคอนโดต่างจังหวัดนะครับที่ซบเซาก็ทำให้มีการยกเลิกการจองโครงการในต่างจังหวัดโดยเฉพาะโครงการที่อุดรธานีแล้วก็ชลบุรีซึ่งมียอดยกเลิกเข้ามานะก็ทำให้ backlog โครงการทั้งสองเนี่ยหายไปประมาณ เก้าร้อย ล้านบาทนะครับ margin เองก็มองทรงตัว Q on Q นะแต่จะเพิ่มขึ้น year on year นะครับก็เลยทำให้ในไตรมาสสี่เนี่ยคาดกำไรจะออกมาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง ล้านหรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรในปี ห้าเจ็ด เนี่ยมองว่าจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผลประกอบการ ในครึ่งปีหลังเนี่ยเราคาดว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลออกมาที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับในปี ห้าแปด เนี่ยมองไม่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจาก backlog ของการเติบโตที่ชัดเจนนะครับโดย backlog รอโอนในปี ห้าหก เนี่ยสูงถึง สิบห้าจุดสี่ พันล้านบาทนะครับโดยประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากโครงการในทำเลที่ดีในกรุงเทพนะอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากโครงการที่อุดรธานีและก็ชลบุรีนะครับซึ่งไม่น่าจะมีการยกเลิกนะครับแล้วก็ยังมีการนำยูนิตที่ยกเลิกเนี่ยออกขายใหม่นะครับ ก็ คาดนะฮะนอกจากนี้เองสถาน ส่วนที่เหลือนะครับจากการขายสต็อกโครงการพร้อมโอนปี ห้าแปด ที่คาดว่าจะขายและโอนได้ หนึ่งจุดสอง พันล้านนะครับ ทั้งนี้เนี่ยไม่ได้หวังการขายและโอนจากโครงการรังสิตนะที่เพิ่งผ่าน อี ไอ เอ เมื่อปีก่อนนะครับโดยมีมูลค่าคงเหลือราว ห้าพัน ล้านบาทนะครับยอดโอนในปี ห้าแปด เนี่ยน่าจะจบลงอยู่ที่ สิบหกจุดหก พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อทางฝ่ายคาดหมายมาจิ้นดีขึ้นนะครับเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรปีนี้เนี่ยจึงมองว่าจะเติบโตได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สองจุดแปด พันล้านตลาดคอนโดที่ชะลอตัวนะครับการเริ่มเปิดโครงเอ่อรวมทั้งการเริ่มเปิดโครงการใหม่ในครึ่งปีหลัง ห้าเจ็ด เนี่ยก็จะทำให้ LPN มี backlog รอโอนปี ห้าเก้า อยู่แค่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับ การเติบโตต่อเนื่องในปีหน้าเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับแผนการเปิดโครงการใหม่ปีนี้ว่าจะมีโครงการที่สามารถโอนปีหน้าได้มากขนาดไหนนะครับการเติบโตในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างท้าทายนะโดยเฉพาะกำลังซื้อตลาดคอนโดที่ชะลอตัวในปัจจุบันนะครับประเมินประมาณการนะฮะกำไรในปีหน้าเนี่ยจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคาดยอดโอนเนี่ยจะโตที่ สิบสอง เปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นไม่มี upside นะฮะในขณะที่แนวโน้มปีหน้าเนี่ยยังไม่ชัดเจนพอให้ยกไปใช้ พี อี ปีหน้าได้นะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผลนะครับปีห้าแปดเนี่ยที่สูง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็แนะนำถือเรามองราคาพื้นฐานของ LPN อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์นะครับ ตัวที่สามนะครับก็เป็นตัว MAJOR นะครับก็คาดกำไรในไตรมาสสี่เนี่ยจะโต เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ก็จากรายได้ที่ฟื้นตัวขึ้นนะครับโดยเรามองว่ารายได้ในไตรมาสสี่เนี่ยจะเติบโตขึ้นเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปีก่อนนะเนื่องจากมีผลกระทบจากการชุมนุมประท้วงโดยรายได้ตัวหลักๆที่มีการเติบโตก็คือรายได้ในส่วนของตั๋วโรงภาพยนตร์นะที่คาดว่าจะเติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยจำนวนโรงเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โรงมาเป็น ห้าร้อยยี่สิบ โรงนะครับ รายได้ต่อตั๋วเฉลี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่เข้าฉายทำรายได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สองก็คือในส่วนของรายได้อาหารและเครื่องดื่มนะครับ คาดว่าจะเติบโตใกล้เคียงกับรายได้ตั๋วนะครับก็คือที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าเช่านะครับโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกนั้นเนี่ยตัวธุรกิจอื่นๆเนี่ยจะอยู่ในภาวะของทรงตัวนะครับ เรามองต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายขาบริหารจะลดลงนะฮะจากการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นก็ทำให้จำนวนพนักงานลดลงเราก็คาดกำไรในไตรมาสสี่เนี่ยจะออกมาอยู่ที่ สองร้อยสิบ ล้านนะหรือเติบโต เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่เทียบ Q on Q จะลดลงสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะไตรมาสก่อนหน้ามีกำไรจากการขายเงินลงทุนเข้ามานะครับแล้วก็ปรับคาดการณ์นะครับในปี ห้าเจ็ด ลงเล็กน้อยนะครับโดยคาดกำไรเนี่ยจะลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านจากเดิมที่มองไว้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านในปี ห้าแปด ยังมองแนวโน้มดีนะฮะจากครึ่งปีแรก ห้าเจ็ด ที่มีผลกระทบจากการชุมนุมประท้วงและก็รัฐประหารที่ค่อนข้างหนักนะครับเอ่ออีกทั้งภาพยนตร์จากฮอลลีวูดนะครับในปี ห้าแปด เองเนี่ยที่จะเข้าฉายก็แข็งแรงกว่าในปี ห้าเจ็ด นะครับจำนวนโรงนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะที่แน่นอนแล้วเนี่ยน่าจะเปิดได้อีก เก้าสิบเจ็ด โรงนะครับซึ่งอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับก็เป็นไปได้ว่าจะมีจำนวนโรงทั้งหมดกว่า หกร้อย โรงในปีนี้นะครับแล้วก็มีนโยบายในเรื่องของผลักดันรายได้เฉลี่ยต่อตั๋วขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจ โฆษณาจะมีรายได้จาก naming sponsor ที่ The เอ็ม โฟร์ Tier เข้ามานะฮะก็น่าจะมีตัวรายได้จาก โฆษณาเนี่ยดีขึ้นนะฮะการลดต้นทุนด้วยการใช้เทคโนโลยีน่าจะยังเห็นผลต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ e-ticketing ที่ทำไปกับโรงภาพยนตร์แล้วถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโรงทั้งหมดนะรวมไปถึงโรงดิจิทัลที่คิดเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนโรงทั้งหมดด้วยนะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรในปี ห้าแปด ไว้นะครับว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะครับก็ราคาพื้นฐานมองไว้ ยี่สิบแปด บาทนะครับก็แนะนำถือนะครับ วันนี้นะครับก็จะมี warrant เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับก็คือตัว AJD-W สอง นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ เอ็กซ์ ดับเบิลยู เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับปี สองห้าห้าแปด นี้เองนะครับในสัดส่วนถือหุ้นเดิมต่อหนึ่งใบสำคัญแสดงสิทธิ์ให้ฟรีนะครับจำนวนที่เข้าเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือหนึ่งใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อหนึ่งหุ้นสามัญที่ ยี่สิบ สตางค์นะครับอายุ สอง ปีนะครับใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสนะครับครั้งแรกเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ได้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ห้าแปด นี้นะครับครั้งสุดท้ายก็ ยี่สิบ มกราคม ปี หกสิบ นะครับ มาดูในเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับหากประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value นะครับราคาหุ้นแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์เนี่ย AJD-W สอง เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ นะครับอันนี้อิงบนตัวแม่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ นะฮะแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับบนเอ่อ assumption ต่างๆนะครับ บนสไลด์นะครับเราจะพบว่าราคา AJD-W สอง นะครับเมื่ออิงที่ราคาปิด สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทเนี่ยจะมีราคาเหมาะสมอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด ถึง สี่จุดสี่แปด บาทนะครับถัดไปก็เป็นในส่วนของ Market News นะครับข่าวแรกก็คือ เกาหลีใต้นะครับอนุมัติให้นำเข้าไก่สดจากไทยนะครับ โดยกระทรวงเกษตรอาหารและกิจการชนบทเกาหลีใต้นะครับหลังจากประเมินความเสี่ยงนำเข้าสัตว์ปีกจากไทยแล้วเห็นควรอนุมัตินะอนุญาตให้นำเข้าไก่สดจากไทยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยได้หยุดนำเข้าไก่สดจากไทยตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับหลังไทยเกิดไข้หวัดนกนะครับส่วนปี สองห้า ในปี สองห้าสี่หก ไทยส่ง ออกไก่สดนะฮะแช่แข็งไป ที่ สี่ จุดสองหก หมื่นตันนะฮะหรือคิดเป็น สองพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทขณะที่ การนำเข้าใน สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองห้าห้าเจ็ด นะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แสนตันเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คาดปี ห้าแปด นะฮะปริมาณนำเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนตัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของไทยเนี่ยคาดจะสามารถส่งออกไก่สดแช่แข็งไปเกาหลีได้ภายในเดือนมิถุนาห้าแปด นี้นะครับแล้วก็คาดว่าปริมาณการส่งออกไก่ปี ห้าแปด เนี่ยจะขยายตัว หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ หกแสนตัน ทางฝ่ายคาดว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยบวกต่ออุตสาหกรรมไก่ส่งออกให้ช่วยลดปริมาณผลผลิตให้ลดลงและจะส่งผลให้ราคาปรับขายเนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะครับเป็นผลบวกต่อ GFPT แล้วก็ตัว ซี พี เอฟ นะครับเรามองราคาพื้นฐานของตัว GFPT อยู่ที่ สิบเก้า บาทและตัว ซี พี เอฟ อยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับตัว BTS นะครับก็เป็นประกาศนะครับกำไรในไตรมาสสามเนี่ยก็โตกว่าที่คาดไว้ประมาณสัก สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จากภาษีจ่ายในอัตราที่ต่ำกว่าคาดนะครับรายได้รวมเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ year on year หลักมาจากรายได้บริการที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับส่วนรายได้ที่ลดลง year on year เนี่ยมาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ยอดโอนเนี่ยลดลงนะครับ รายได้อื่นเนี่ยปรับตัวขึ้นมากนะ ทั้งจากเนื่องมากกว่าที่คาดนะทั้งจากกำไรขายที่ดินที่ออกมาสูงกว่าคาดนะครับแล้วก็ยังมีกำไรจากการขายเงินลงทุนแล้วก็ใบสำคัญแสดงสิทธิ์เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาทที่เราไม่ได้อยู่ในประมาณการของเรานะครับกำไรที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านก็ดีกว่าที่คาดไว้ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่คาดไว้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านแล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับกำไรที่ดีกว่าคาดจากอัตราภาษีจ่ายที่อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองจุดแปด จากที่เราคาดไว้ ยี่สิบเก้าจุดแปด นะฮะแล้วก็ต่ำกว่าครึ่งปีแรกด้วยนะครับที่ อัตราภาษีจ่ายอยู่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำให้ภาษีจ่ายเนี่ยออกมาน้อยกว่าที่เราคาดไว้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางฝ่ายจะพิจารณาประมาณการขึ้นนะฮะหลังประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ สิบสอง นี้นะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับคงราคาพื้นฐานที่ สิบเอ็ด บาทไว้ก่อนนะครับตัว สุดท้ายนะครับ ข่าวของตัว BTSGIF นะครับก็ประกาศกำไรออกมาโตกว่าที่คาดไว้ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากต้นทุนค่าโดยสารต่ำกว่าคาด รายได้ค่าโดยสารนะครับออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเท่าที่คาดเอาไว้นะครับเพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า บาทก็เท่าที่คาดเช่นกันนะครับแต่เนื่องจากต้นทุนค่าโดยสารเนี่ยต่ำกว่าที่คาดไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะจากการลดลงของค่าประกันภัยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการบันทึกบัญชีนะครับค่าใช้จ่ายรวมจึงลดลงไปประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินรถไฟฟ้าที่ต่ำกว่าคาดนะครับจึงทำให้รายได้จากเงินลงทุนของ BTSGIF เนี่ยสูงกว่าที่คาดไว้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะฮะในขณะที่ต้นทุนในส่วนของกองทุนเนี่ยใกล้เคียงคาดจึงทำให้มีรายได้จากการลงทุนสุทธิที่ เก้าร้อยสามสิบหก ล้านนะครับดีกว่าที่คาดไว้ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งก็จะทำให้การจ่ายเงินปันผลในไตรมาสสามเนี่ยจะดีกว่าที่คาดไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม บาทนะครับโดยเงินปันผลเนี่ยน่าจะปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่ง บาทนะครับทางฝ่ายเนี่ยแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานมองที่ สิบเอ็ด บาทและจะพิจารณาประมาณการหลังประชุมนักวิเคราะห์ซึ่งจะจัดวันเดียวกับ BTS นะครับในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ปิดการประชุมนะครับสำหรับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน นะครับ